สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอข้อมูลกองทุน แอล เอช Cyber A ชื่อกองทุนนะครับ กองทุนเปิด แอล เอช Global Cyber Security ตัวย่อนะครับ แอล เอช Cyber A เป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะครับ เป็นประเภท Feeder Fund ป้อนเงินลงทุนเข้าไปในกองทุนต่างประเทศเพียงกองเดียว กองทุนมีนโยบายลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศ ที่มีนโยบายลงทุนในบริษัทที่ดำเนินการด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ โดยจะลงทุนในกองทุนหลักไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน กองทุนเปิด แอล เอช Global Cyber Security จะลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุน Global X Cyber Security อี ที เอฟ เป็นกองทุนหลักนะครับ กองทุนนะครับ มีความเสี่ยง High Sector Concentration Risk อยู่ที่ระดับมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยกองทุนรวมมีการลงทุนกระจุกตัวในหมวดอุตสาหกรรม Package Software นะครับ จำนวน ห้าสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กองทุนมีความเสี่ยงทางด้าน High Country Concentration Risk นะครับ อยู่ที่ระดับ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยกองทุนรวมมีการลงทุนกระจุกตัวในประเทศ United States นะครับ หรือสหรัฐอเมริกา จำนวน เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างหน้าหุ้นของกองทุนที่เข้าถือนะครับ ตัวอย่างเช่น CrowdStrike นะครับ Zscaler นะครับ Palo Alto Network นะครับ Fortinet นะครับ Norton LifeLock นะครับ เป็นต้น Industry Breakdown นะครับ โดยกองทุนจะเข้าไปเน้นลงทุนใน Sector Package Software นะครับ จำนวน ห้าสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Country Breakdown นะครับ ลงทุนไปที่สหรัฐอเมริกาเป็นหลักเลยนะครับ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อิสราเอล สิบเอ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อังกฤษ เจ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่น ห้าจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แคนาดา ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองทุนรวมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีของ เอ็น เอ วี คิดรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสามสองสองแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วยนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าหน่วยลงทุน ค่าธรรมเนียมการขายนะครับ อยู่ช่วง ไอ พี โอ นะครับ คิดที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ภายหลังจากช่วง ไอ พี โอ นะครับ คิดที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนนะครับ ปัจจุบันยกเว้น ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนขาเข้านะครับ คิดที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนขาออกนะครับ ปัจจุบันยกเว้น LHCYBER-A นะครับ กองทุนเปิด แอล เอช Global Cyber Security นะครับ มีระดับความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ หก มีการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินตามดุลพินิจผู้จัดการกองทุน ขั้นต่ำของการซื้อครั้งแรกนะครับ หนึ่งพัน บาท ขั้นต่ำของการซื้อครั้งถัดไปนะครับ หนึ่งร้อย บาท นโยบายการจ่ายปันผลนะครับ ไม่จ่ายเงินปันผล ค่าธรรมเนียมการขายนะครับ ในช่วง ไอ พี โอ คิดที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจาก ไอ พี โอ นะครับ คิดที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำการ ไอ พี โอ นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึง ห้า สิงหาคม สองห้าหกสี่ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองนะครับ คิดที่ หนึ่งจุดหกสามสองสองแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีของ เอ็น เอ วี มูลค่าขั้นต่ำของการขายคืนนะครับ ไม่กำหนด ยอดคงเหลือขั้นต่ำนะครับ หนึ่งร้อย บาท วันรับเงินค่าขายคืนนะครับ ที บวกห้า สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถดาวน์โหลดหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญ Fund Fact Sheet ได้จากรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ